โยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรกสามคู่ก็ไฮไลท์เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเล่นเย่าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มครับโบโดกริมจากนอร์เวย์จะเปิดบ้านเจอกับ อาร์ เอฟ เอส จากลัตเวียนะครับโบโดกริมเนี่ยล่าสุดนำเป็นจ่าฝูงของลีกนอร์เวย์ครับเพิ่งจะเปิดบ้านชนะออสมา สามหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็ออกุสมิคเคลสันอดัมโซเซเลนนะครับกองหน้าเป็นแพทริกเบิร์กเจอกับ อาร์ เอฟ เอส รอบที่แล้วเนี่ยเอาชนะลานมาได้นะครับตัวหลักๆก็อิสมาอิลเดมียาวเอเมอร์สันกองหน้าเป็นดาโก้เรมายิชจากเซอร์เบียนะครับ ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยโบโดกริมเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเล่นในบ้านได้เปรียบแน่ครับสำหรับโบโดกริมครับดูแล้วเนี่ยแม่น่าจะชนะได้ครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับวัดใจโบโดกริมการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองนะครับคู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูมัลโม่จากสวีเดนจะเปิดบ้านเจอกับคลาสวิกจากหมู่เกาะแฟโรครับมัลโม่เนี่ยล่าสุดยังนำเป็นจ่าฝูงของลีกนะครับเพิ่งจะบุกชนะซีริอุสมา สี่ต่อสาม นะครับตัวหลักๆก็นำโดยเซกิโอเปนยามิดฟิลด์เปรูนะครับเซบาสเตียนนานาซี่กองหน้าเป็นเอดิกโบเทียมครับเจอกับคลาสวิกรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเอาชนะคิฟเฟอร์เดนมาได้นะครับตัวหลักๆก็มีเคลสคลอนเบิร์กเฟรดิกเบิร์กนะครับกองหน้าเป็นพอลเคลคคาร์ดทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมมอโม่เป็นต่อเยอะมากนะครับดูแล้วเหนือกว่ากันเยอะเลยครับคลาสวิกนี่เกรดบอลเฟโรครับวัดใจมอโม่ประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับมอโม่จะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้ไม่ยากครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูเซอัวบูคาเรสจากโรมาเนียจะเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้เทลอาวีฟจากอิสราเอลครับเซอัวเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะเวอร์ตุสมาได้แต่ว่าล่าสุดในลีกสะดุดนะครับทำได้แค่บุกเสมอกับสโลโบเซียน้องใหม่มา สองสอง ครับตัวหลักก็มาริอุสเตฟานเนสคูดาริอุสโอลาลูนะครับกองหน้าเป็นดานิเอลโปป้ากองหน้าตัวเก่งเจอกับมัคคาบี้เทลอาวีฟแชมป์ลีกจากอิสราเอลครับมีเฮนรี่อัตโดแดนบีทอนกองหน้าเป็นตัวเก่งนะครับเอรันซาฮาวีทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยเขามองเซอูบูคาเรสต์เป็นต่อนะครับบอลคู่นี้พี่เจนมองว่ามีโอกาสเป็นบอลบ้านใครบ้านมันสูงมากนะครับบอลโรมาเนียช่วงหลังทำได้ดีด้วยครับวัดใจเซอูบูคาเรสต์มีโอกาสสูงมากจะเปิดบ้านเบียดชนะกลุ่มความได้เปรียบในเกมแรกครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับโบโดกลิมมัลโมและสเตอัวบูคาเรสต์ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย